มากับจานคำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ดูทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องมากับจารย์สล็อตครับอยู่กับผมเช่นเคยฮะซูซูครับ และวันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับกับเกมสาวถ้ำนะฮะวันนี้เช่นเคยครับเราเอาทุนมา1แบงค์เทานะฮะ มาครับอันนี้ก็เป็นยอดที่เหลือจากเมื่อวานนะฮะถอนไว้นะมาครับ ขอเริ่มที่เบ็ด5นะครับวันนี้นะครับมา ขอ30หมุนก่อนนะครับสาวถ้ำวันนี้นะฮะดูกันซินะครับวันหยุดสาวถ้ำจะปิดหยุดทำการหรือเปล่านะ ลงมาทีเพื่อนนะ ขออนุญาตเปิดโบก่อนนะครับ5หมุนไป มันช้า จักช้าเอาใหญ่บึ้มฮะเจลงมาต่อทีนะ ลงมานะครับอุ้ยปิดเทอร์โบครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ มาทีสาวถ้ำลงมาทีอุ้ยเงียบเฉยนะฮะดอกนั้นโอ้โห JK มาสวย ยังไงอุ้ย ผมคิดว่าจะไหลให้นะฮะ โอ้โห อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซูซูนะครับและจะได้ไม่พลาดกิจกรรมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีกิจกรรมกันแน่นอนมาลงมาทีอุ้ยแหมคิดว่าน้ำเงินจะลงนะครับแถว2เมื่อกี้ แหมแห้งเลยแถวนั้น เงียบเลยนะไม่ลงซะโอ้โห มาอุ้ย ขอไปที่เบ็ด10ครับนะ สู้ขอเล่นที่เบ็ด10นะฮะวันนี้นะมาครับ50หมุนครับมาฮะเปิดทำการครับ โบ๊ะ ลงมา ขออนุญาต50หมุนเลยนะครับรองนั่นไงฮะยักษ์ม่วงมาดิยักษ์ชมพูนะครับเคมา อึบ10สวยครับ10เชื่อมวายไปทีบึ้มฮะสวย10แถว3ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับมาฮะใครที่ดูแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะดินเนอร์สุดหรูนะครับเนื้อจานโตนะบอกเลยครับอร่อยกันแน่นอนนะฮะ อึบใครที่ยังไม่ดูก็กดไปดูได้เลยนะครับคลิปเมื่อวานนะลงมาเพื่อนอึบเคหุยแถว3ไม่มานะฮะ เสียดายนะครับ ยังไง อึบอุ้ยลงมา สวยครับวายเชื่อมสวยๆไปที scatter อุ้ยสวยครับวาย scatter วายอีกทีโอ้โหยักษ์ชมพูอุ้ย ไม่มีเชื่อมอ่ะยักษ์ชมพู หายไปไหนหมดอ่ะ เสียดายนะครับอึบโอ้ยเคไม่มีเชื่อมอีกแล้วนะฮะ10สวยครับ ลงมาฮะ บึ้มสวยครับ อากาศแสนดีนะฮะกับดินเนอร์สุดหรูนะครับเมื่อวานนะบอกเลยชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับวันเสาร์เราไม่เหงากันนะฮะคุณผู้ชม แต่วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์นะฮะจะเหงาหรือเปล่านะลงมาอุ้ยสาวถ้ำ อุ้ยน้องพี่ มาหน่อยฮะ อีก20หมุนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดเทอร์โบนะฮะ20หมุนนี้ หรือว่าเราค่อยเปิดไม้หน้ากันดิเดี๋ยวเราค่อยเปิดรอบหน้านะครับ50หมุนเดี๋ยวเราเปิดทั้ง50หมุนเลยครับรอบหน้านะรอบนี้ขออนุญาต20หมุนนี้ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับมา ไปต่อ มา จิตใจมันบอกว่าอย่าเปิดก่อนนะฮะ ขอดูก่อนนะครับ อุ้ย บ่ย่านมึงดอกสาวถ้ำนะฮะเราอย่าไปกลัวนะครับ ยังไง เอาลงมาทีดิอุ้ยไม่ลงเลยนะฮะไม่มีเลยสวยครับเคมา10แถว3อุ้ย10แถว3ไปตกตรงไหนล่ะเพื่อน โอ้โห10อะไรวะน่า เกิน10แถว3ไม่มานะฮะตัวเดียวแท้ๆนะครับ2ตัว3ตัว โบะต้องลงแล้วป่ะ ต้องลงแล้วป่ะ อุ้ย นั่นแหละแถมไปทีอุ้ยแถมไปตัวนึงครับคุณผู้ชมคุณผู้ดูมาดิ10หมุนธรรมดาไม่ต้องเอา12ของจริงนะครับมา บอกเลยดอกนี้12หมุนนะครับสาธุสาโทนะฮะอุ้ยขอสาธุอย่างเดียวก็พอนะครับสาโทเนี่ยแม่งจะเมากันนะฮะ มับอุ้ยรู้จักไหมน้องบ้าวสาโทนมับลงมาฮะ อุ้ย35 บาทบ้าปะเนี่ยสาวถ้ำ10อะไรวะเคสวยครับขอเยอะไปเหรอเพื่อน สวยครับคูณ10แล้วนะ เริ่มมีทรงนะครับเริ่มมีทรงนะเลข5หมุน โอ้ นะ สวยครับคิวมาต่ออีกที โอ้โห ยังไง3หมุน2หมุนโอ้โห สวยครับ มาน้ำเงิน น้ำเงินลูกพ่อ อ๋อ เกินไป277ติดฟรีนะฮะ คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหมา นี่ครับอย่างน้อยมันก็ยังโอเคอยู่นะฮะมันยังโอเคอยู่นะครับพี่นะ ลงมาบึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ มาฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตซื้อสักหนึ่งรอบนะครับลองดูนะพี่นะจะเป็นยังไงนะครับมา ไปเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเพลานะฮะ เอาลงมาหนองเบ้าอึ๊บไม่แถมนะฮะตอนซื้อแล้วไม่แถมนะครับตอนฟรีนี่แถมนะฮะแต่ไม่จ่ายนะบอกเลยดอกนี้นะครับขอดูหน่อยครับจะได้หรือไม่ได้นะครับ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่านะครับมับลงมาที อุ้ย ชิมบ้าปะเนี่ย เกิน อุ้ย20 บาทโอ้โห โอ้โหสาวถ้ำ โอ้โหไม่น่าซื้อเลยโอ้โหแม่ง โอ้ยขออภัยในคำหยาบนะฮะคุณผู้ชมพลาดเลยดอกนี้ผมไม่น่าไปห้าวซื้อเลยครับ โอ้ มาฮะ30หมุนครับรางหน้าครับ30หมุนไปฮะ เราสัญญากันแล้วครับว่าจะเปิดเทอร์โบนะฮะมาครับเปิดเทอร์โบครับพี่ชุยฮะมามับมับลงมาเทอร์โบฮะเอ้ยสวย23หมุนมาดิเหลืออีก23หมุนด้วยนะครับดอกนี้เทอร์โบมา ติดฟรีมาเลย จุกรูมา10สวยเขียว มา14 บาทมาอุ้ยติดฟิล์มอย่างเงียบได้ป่ะ บึ๊บสวย ลงมา ลงมาอุ้ย อึบ อึบ เบ็ด10นี่แหละมันบอกว่าอย่าหนีอย่าหนีนะฮะบ่ย่านมึงดอกมา อย่าไปย่านมันนะฮะพี่อุ้ยไม่แถมขาดตัวเดียวมีเงินฟรีลงอีกเคสวย น้ำเงิน อุ้ยบอกน้ำเงินม่วงมาทำเพื่อนะครับแถว2โอ้โห อย่างเซ็งเลยดอกนี้ แต่ก็ได้อยู่นะครับ588แล้วฮะดอกนี้บอกเลยครับมีกลิ่นดีครับมีกลิ่นดีฮะไม่ใช่กลิ่นตุตุครับพี่มารูเรืองนี่น้องบ่าวลงมา ลงมาอีกตัวที่ลงมาอีกตัวที่พี่บ่าวจะช้อนหน้าแกงให้น้องบ่าวเคี้ยวเคี้ยวเหนียวสับมาอุ้ยติดไว้ ติดไว้อุ้ยไม่มีตัวเชื่อมโอ้1,600พี่บ่าวขาดตัวเชื่อมโอ้ยขาดน้ำตาลนะอุ้ย งงเลยคืออะไรตัวเชื่อมไงพี่น้ำตาลโอ้ดอกนี้ กาแฟนี่ขมปีเลยฮะขาดน้ำตาล เสียดายว่าโอ้ มาแต่เราอย่าไปย่านมันนะครับเหลืออีก2หมุนคุณผู้ชมมาฮะเปิดเทอร์โบยาวๆไปครับพี่ดอกนี้ฮะบอกเลยนะครับว่าย่านดอกมับอุ้ยคิดว่า scatter มาอีก2ตัวนะฮะเมื่อกี้นะไม่งั้นเป็น4ตัวรู้เรื่องรู้เรื่อง1,700มาดิ ไม้เดียวรู้เรื่องนะฮะอุ้ยสาวถ้ำสาวถ้ำมาอึ๊บ ลงมาเคแถว3มับนี่ไงฮะน้องพี่บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น บอกแล้วมับ อึ๊บอึ๊บเดี๋ยว5หมุนสุดท้ายนะเราอุ้ยอย่าเลยอย่าเลยเชื่อผมอย่าเลยอย่าเลยนะ เรามาขนาดนี้แล้วพี่อึ๊บ โอ้โหมันยังบ่ย่านอีกนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหเรามาขนาดนี้แล้วอะพี่ขออีก30หมุนฮะขออีก30หมุนเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมไม่รู้บึ๊บบึ๊บสวย ขออีกทีก็มาจริงๆ ทะลึ่งไปดิ ทะลึ่งไปดิ ไม่ต้องเปิดเทอร์โบว่ะ เอาว่า เอาว่าบอกแล้วนะฮะวันอาทิตย์ก็บ่ย่านดอกนะครับสาวถ้ำอุ้ย bet 10แม่งของจริงมา เปิดเทอร์โบใส่ยับอะอย่างเงี้ยมาดิสวยอย่าไปซื้อนะฮะอย่าเพิ่งซื้อนะครับเขียวเหนียวซับมา บึ้ม บึ้มสวยเอสวยครับมีเชื่อมฮะอะไรไปดิอะไรไปดิ เชื่อมสวยๆน้ำตาลมาเพียบฮะระวังมดกันด้วยนะพี่ มดมันจะขึ้นขาวอ่ะคุณผู้ดูคุณผู้ชม บอกเลยนะครับ มันไหลดีซะเหลือเกินน้องพี่นะครับเปิดเทอร์โบนะไหลดีนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนะ มา เอ้ย ลงมารับประทานสักที10สวยครับ อุ้ยไม่มีตัวเชื่อมมา มีวายซะเปล่านะฮะไม่มีตัวเชื่อมนะครับ นี่ อย่าลืมนะฮะใครอยากดูเกมไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกซูได้นะครับซูอ่านทุกคอมเมนต์นะครับซูเป็นคนอ่านเองนะ ตอบเองทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะอ๋อและเรามีกลุ่มพูดคุยด้วยนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยนะครับฟังให้ดีนะครับแอดไลน์ไปนะครับ @mjpg นะครับมา ดอกนี้ฮะไปกันต่ออึ๊บ แล้วเดี๋ยวจะรู้นะฮะกลุ่มพูดคุยอยู่ตรงไหนนะลงมาพี่อึ๊บอุ้ยหุย อึ๊บอึ๊บสวยฮะ23 บาทก็เอาพี่เก็บเล็กผสมน้อยครับไปเรื่อยๆอุ้ย เฮียเริ่มลงแบบวูบวาบว่ะ โอ้ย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  วูบ วูบวูบเกินขอลองซื้อแบบเปิดเทอร์โบครับคุณผู้ชมคุณผู้ดู ขอลองซื้อแบบเปิดเทอร์โบดูครับมา รอบนี้เราเปิดเทอร์โบนะครับเราเร่งรอบเปิดเทอร์โบนะฮะลองดูครับพี่จะเป็นยังไงนะ สวยครับ มา จะเป็นยังไงลองดูดิเปิดเทอร์โบดูดิล้อมันจะฟรีล้อมันจะสะบัดหรือเปล่านะครับแบบเครื่องมันจะแรงเกินไปหรือเปล่านะพี่นะ มับ เดินท่อมาใหม่อะ แรงหรือเปล่าอะสาวถ้ำวันนี้มับลงมาเทีย อึบอึบอุ้ย ถ้าฟรีมาแถมนี่คือมึงแรงเลยนะ แต่งในเลยนะ อึบ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วสาวถ้ำเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน แต่กูไม่ใช่นะฮะอย่างนี้นะกูว่าไม่ใช่นะฮะ เฮียมึงบ้าปะเนี่ยเพื่อน วู้ มา โอ้โหเกิน โอ้โหโคตรเกิน โคตรเกินเลยพี่โอ้โหผมรู้แล้วต้องทำยังไงนะฮะอย่าซื้อนะครับ โอ้โหกูไม่ไหวว่าซื้อโอ้โหคือแบบ ชื่อมันบ้าปะเนี่ยเพื่อนโอ้โห ปิดเทอร์โบครับ50หมุนครับ วัดกันไม่ได้ฮะ30หมุนดอกเมื่อกี้ขอเปิด50หมุนแบบปิดเทอร์โบเช่นเคยครับ ขอลองอีกรอบนึงพี่ปิดเทอร์โบนะลองอีกรอบนึงครับมา สวย ลงมา นั่นแหละ10บึ้ม โอ้ยไม่บึ้มฮะเบาฮะ10ไหลเบาเบาอุ้ยสวย เย็ดเข้กูปิดเทอร์โบนะเนี่ย ตีมา เอาว่าเอาว่ารอบติดว่า เครื่องมันติดว่า รอบมันติดเครื่องมันติดล้อมันติดเครื่องมันติดว่าสวยว่าสวยเว้ยสวยว่ามับเข้ามาถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะมืดมานะฮะแต่บอกเลยนะครับแสงสว่างของซูซุมไม่มืดนะฮะ น้ำเงินตุ้ม 2,400 ตุ้ม12 บาทกูตุ้มไม่ได้โอ้ยแต่ 2,400 นี่ตุ้มได้พี่12 บาทมันตุ้มไม่ได้นะครับแต่ 2,400 มันตุ้มได้นะครับพี่โอ้ยดอกนี้อุ้ยกูบอกเลยขนลุกเลยอะคุณผู้ดูเฮ้ยเย็ดแค่น้ำเงินลงมาแถวแรกกูบอกเลยว่าตุ้ม ตุ้มจริงๆอุ้ยแม่งเอ้ยดอกเดียวขนลุกขนชังเลยว่ะ2,750อ่ะอุ้ยดอกเดียวรูเหลืองนะครับมา ยึบ2,800แล้วบับเข้าไปอุ้ยจะ 5,000 แล้วจะแบง5แบงเทาแล้วเว้ยเอาดีบอกเลยนะครับวันอาทิตย์ก็ไม่เหงานะฮะวันเสาร์จะเหงาได้ไงวันอาทิตย์ก็ไม่ยอมเช่นกันฮะ เบาะย่านเช่นเดียวกันครับสาวถ้ำนะมาดี ลงมามับเจสวยพี่แดงแดงยักษ์แดงแถวแรก ยักษ์เล็กมันแพ้ยักษ์แดงหรือว่ายังไงฮะ มันถึงไม่มา 3,000 ไปดิ 3,077 ไปดิ 3,077 ไปดิบุยบอกแล้วนะฮะใครที่ย่านนะครับบอกเลยนะครับดูซูๆแล้วพิมพ์มาเลยครับบอต้องย่านนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ดูเราบอต้องย่านนะฮะเข้าใจบอหูบอนะฮะมับเข้าไป เป็นยังไงวะมาติลามาติลาอึบ มา สวยฮะ แม่คำพี่แม่คำแพงลงมาตัวแพงลงมามับสวยครับตัวแพงลงมา เจอุ้ยไม่แพงก็เอาขอเจมันเต็มแผงอะนะมับสวยเชื่อมวายตัวอะไรวะเจสวย ที อุ้ย3ตัวกูขออีกทีก็คืออีกตัวไม่เข้าใจอุ้ย เดี๋ยวครับคุณผู้ชมมา ลง ลง ลงโอ้โหเสียงดังหรือมันกระโดดหนีวะ มันกระโดดหนีหรือเปล่าโอ้โห scatter มันต้องลงแล้วจริงๆอ่ะ3ตัวเพื่อน เกินไป โอ้โหไอ้เต้าเนี่ยฮะไอ้เต้าน่ารักมึงอย่ามาทำเกินไปอะลงมาทีเพื่อนอุ้ยโบ๊ะจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่าวะน่ะ ขอโทษนะฮะมับ เจนี่ฮะสวยครับเค อุ้ยคิวมาเพื่อนะฮะขอเคนะฮะไอ้หำลงมา บักหำอุ้ยเดี๋ยว20หมุนสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม เราเปิดเทอร์โบนะพี่นะอุ้ยเคเต็มแถวเลยแต่ไม่ลงนะฮะ20หมุนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ดู บอกเลยอุ้ย อุ้ยขอทีดิ อุ้ย มา15หมุนแล้วกัน15หมุนแล้วกันหลายใจนะฮะดอกนี้ขอหลายใจนะฮะ หน้ามันยังมีโอกาสอยู่ไงพี่นะ อึบนี่ไงเขียวๆมาเขียวๆอุ้ยดูมันดิดูมันดิ มันเล่นอยู่เนี่ยมันเล่นอยู่เนี่ย โบ๊ะอุ้ยสวยครับมา10แถว3เริ่มแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะมา เขียวมาดิม่วงมาก่อนเขียวมาดิ อีเอาจริงแล้วนะ สาวถ้ำก็เอาจริงเหมือนกันนะดูทรง มาสวนมาดิสวนศอกสวนมาดิสวยครับยักษ์ชมพูน้ำเงินอุ้ยเอมา ดอกนี้เชื่อมไว้สวย การขอด้วย10ดอกนี้อุ้ยวาย ใจ ไม่มีตัวเชื่อมแถว2เสียดายอุ้ย จะคลั่งตายนะฮะ ผมขออีก สักรอบนะคุณผู้ชม ผมลองอีกรอบนึง ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้นะขอลองอีกรอบนึงนะฮะขอซื้ออีกรอบนึงพี่นะ ซื้อมันจะไม่มาเลยจริงๆเลยมันไม่น่าเชื่อนะมันไม่ใช่อ่ะ มาสวย อึ๊บตั้งใจเล็งดีๆเลยดอกเนี้ยขอดีๆเลย <coughs> สวยมา อึ๊บ อึ๊บมา ลง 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 สวย อีกที โอ้ยเบาจัดเลยเย็ดเข้ซื้อไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่ไหวฮะคุณผู้ชมรู้เลยนะฮะ โอ้ย ปากซีดเลย มันไม่ใช่อะแบบเนี้ย เช็ดปากแป๊บนะครับมันไม่ใช่อ่ะพี่โอ้ย มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ย มันไม่ใช่อ่ะขออีก50หมุนนะฮะ50หมุนนี้เราไปกันแบบปิดเทอร์โบนะพี่ขอลองปิดเทอร์โบอีกรอบครับ เปิดเทอร์โบก่อนพี่เดี๋ยวเหลือ30หมุนเราค่อยปิดครับ สวยมาดิขอเร่งรอบก่อนนะฮะหาหน้าแบบงามๆก่อนครับใจมันบอกมา30หมุนแรก20หมุนแรกขอล้างหน้าล้างตาโดยการเปิดโบฮะบึ๊บ บึ๊บอุ้ย อุ๊บไปปิดเทอร์โบ เอาจริงละ ลง อุ้ยเป็นไงนะพูดคำว่าเอาจริงปุ๊บหายเงียบกิ๊บเลยโอ้โห จะรู้เรื่องนะฮะมับ ยักษ์แดงแถวแรกเพื่อนอุ้ยยักษ์แดงไม่ติดเลยยักษ์แดงนี่ตัว3ตัว2ตัวก็แพงแล้วนะ โอ้โหติดมานี่ขอติดสักทีนี่ยักษ์แดงฮะ โอ้โหไม่ติดเลย อยากติดยักษ์แดงกับเขานะฮะ เผื่อจะได้บ้างนะฮะเผื่อจะหมานอิลิตี้นะฮะ หุย มาอุ้ย มาดิมาดิขอแถมขอแถมขอแถมแถมแถม แถมแม่ค้าขอแถมจานหนึ่งโอ้ยแม่ค้าบอกพอนะฮะแค่นั้นพอ สาวถ้ำไม่ให้นะแม่ค้าบอกแค่นั้นพอนะครับรู้เรื่องนะฮะยกนิ้วโป้งขึ้นมาสาวถ้ำสุดยอดเพื่อนนะฮะ แหมใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้แล้วฝากคอมเมนต์นิ้วโป้งมาให้ผมด้วยนะครับบอกเลยสุดยอดนะฮะสาวถ้ำดอกนี้นะ มับเข้ามาเจอุ้ยวายเฮียนะทอง หน้าทองอาราม309 บาทอุ้ยเสียดายไม่มีตัวคูณสักเท่าไหร่352อะไรไปที่คูณ10อุ้ยเขียวเขียวอุ้ยเขียวเขียวไม่มาเขียวเขียวไม่มาดอกนี้หวดมา763มาดิเหลือ8ไม้มาดิ บอกเลยเหลือ8ไม้นะครับหวดมา763ดอกนี้บอกเลยสวยครับเคมายังไง ฮึบอุ้ยเจ10ไหม10 10ไม่มาไม่เป็นไรฮะ10ไม่มาไม่เป็นไรฮะ อย่าไปย่านมันนะอย่าไปย่านนะฮะอูหรูไปเลยนะครับพี่ชายมา อึ๊บสวยฮะ มาไหม ขอที ยังไง ฮึบ น้ำเงินสวยฮะ270ยังไหลพี่ยังไหลฮะยังมายังมีทรงฮะเหลือ4หมุนครับคุณผู้ชมผมดู4หมุนนี่บอกเลยครับ เอามือซ้ายนะฮะจับไว้ที่หนังตาเลยนะพี่นะ จับไว้ที่หนังตาเลยนะฮะบอกเลยสุดยอดในดอกนี้มา1,200นะฮะ ได้มา1,200พี่รู้เรื่องนะครับมาดิ อีกหน่อยเพื่อนอุ้ยเขียวเขียวเหนียวซับ3,600เย็ดเค โอ้ โห เฮียขนลุกเลย ดอกเดียวพี่ โอ้ เชี่ย อะไรวะเนี่ย ทะลุ โอ้ กูตามหายักษ์แดงมันบอกไม่ต้องฮะเขียวเขียวเหนียวซับไปไอ้หนุ่ม ชื่นใจเลยโอ้ยดอกนี้ ชื่นใจ สาวท่าน ชื่นใจอ่ะ โอ้ยเหลืออีก15หมุนนะโอ้ยคุณผู้ชม เขาบอกเลยโอ้เหลืออีก5หมุนนะ โหลดเหลืองนะ ลงมาครับ อีกสักหน่อยไป อีก8หมุน ยังไงพี่ ขออีกที อย่างเงียบพี่ โอ้ยอย่างเงียบโอ้ยอย่างเงียบลงมา อีก3หมุนพี่ อีก2หมุนพี่ มาอีกที โอ้ยบอยันมึงดอกสาวทำนะครับบอกแล้วนะครับอย่าไปย่อท้ออย่าไปกลัวนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมดอกนี้โอ้ยกูบอกเลยขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวเย็ดเค เฮ้ยเอาเลยครับผมขอตัวก่อนนะครับวันนี้นะมันมาแล้วครับพี่ครับวันนี้นะฮะไหนๆบอกเลยครับทะลุนะฮะตั้งไว้แค่3แบงค์เทา5แบงค์เทาพี่แม่งมา8เลยพี่บอกเลยสุดยอดขอตัวก่อนนะครับพี่ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย